กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ย เปิดภาพบรรยากาศมากับลมหนาวคือเก่าพี่น้องเอ้ย จักพายุอิหยังเข้ายามนี่พี่น้อง มาเบิ่งกันเลยพี่น้องเอ้ยกับครัวน้อย มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ครัวน้อยพาแซ่บ
ปุ๋ยนาพาแซ่บพี่น้องเนาะ
มื้อนี้นำเสนอเมนู อุ๊ยดอกคะน้า ยังก็ยังดอกคะน้าเขา
จักแหละ
ผัดดอกคะน้าผัวก็บ่ต่อให้จักดีพี่น้องเอ้ย
<laughs> ผัดดอกหน้าอิหยังคะน้าหน้าอิหยังบัดนี้นะ น่ากินหรือว่าน่าอร่อย <laughs> อ้าวเอาแต่อันนั้นมันก็ได้
เอาหั่นแหละ
บ้าแต่เฮ้ยเจ้า ให้พาเจ้ากินอ่ะ
ข่อยนี่แหละ มันก็อ่อนคือกัน
ได้จะบอก
กินได้
เดี๋ยว FC จะไม่ต้องเดือนเอานั้นเขาทิ้ง เขาสิกินทำไม
ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
ก็คือ เมื่อวานวันเสาร์แม่น้องเดือนก็ได้ผักมาพี่น้องเอ้ยได้ผักซองหัวนี่แหละพี่น้องเอ้ยไปตลาดก็ได้
อัน เอากระสิแส่น้ำเกลือไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยจังสิไปหั่นหมู ลมคือแห้งเลย
ลมแห้งพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
น้องดาได้ตุ้มผ้าพี่น้องเอ้ยพูด
ให้เขาไปอยู่ในก็บ่เขาได้
พ่อแม่ พ่อแม่พาลูกตั้งแต่ตี 4มื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นตื่นได้มื้อเช้านี่เนาะ
ตาลูก ตาลูกที่สี่คู่มือละ
บ่เพิ่นตื่นได้มื้อเช้าเนาะ
แม่น
ตื่นขึ้นมาก็บ่ได้ไห้บ่ได้ฮ้องพี่น้องเอ้ยลงเฮ็ดงานแล้วบ่เพิ่นว่าพี่น้อง มันมื้อเช้าก็ได้เพิ่นก็พาลงไปแล้วก็ไปนอนต่อพี่น้องเอ้ยอยู่หลังรถ ผูกเปลให้ลูกนอนพี่น้อง
ถ้าก็สิปาดแน่อยู่พี่น้องเอ้ยใช้ปาดของเฮาอยู่บ่ ก็ได้แต่ถนัดเนาะพี่น้อง
ดูดอกผักพี่น้องเอ้ยงามๆผัดใส่มะเขือแหน่บ่เฮ้ย
มันคือเป็นม่วงๆนี่นะ
เกลืออ่อนนะ หึ
เอาซื้ออันถ้าราคาแพงมันก็สิงามกว่านี้พี่น้องเอ้ย
อืม
เอาซื้อราคาถูก
<laughs>
ถ้าบ่ถูกเฮาก็บ่ซื้อดอกพี่น้องเอ้ย
20 บาทพอ
ไปหาซื้อแนวใหม่
ผักหญ้าขาหุ่นก็ซื้อกินแต่แนวละ10ละ20บาทนี่แหละเนาะแม่น้องเดือน
แม่น โอ้ยแม่สิติดลิขสิทธิ์ย้อนเจ้าเลยลูกหลาเอ้ย
<laughs> มื้อนี้ก็มาเฮ็ดกับข้าวพี่น้องเอ้ยหลังจากที่เราบ่ได้กินหมูแต่เฮิงแล้วเนาะแม่น้องเดือนมื้อวานนี่ก็สิเป็นพวกของธรรมดาอันของธรรมชาติ
แม่น
<laughs> บ่ผิด
นี่เอาลงมาเบิ่งใกล้ๆนะ
นี่ออกดาด เด็ดผักไปพี่น้องเอ้ย แล้วก็ไปลุ้นเบิ่งหน้าตาแล้วก็กินข้าวเช้าไปกันกับแม่น้องเดือนเนาะ
แม่น สิมาเอาหยังตอนนี้มันเบิดแล้ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ล้นตองแม่น้องเดือนเฮ็ดเมนูหยังแหน่มื้อนี้
ก็สิมีอันผัดหมูพี่น้องเอ้ย
อืม
แล้วก็หมกปลาแดก
ปลาแดกตอนพี่น้องเอ้ย
เฮา ล้างเรียบร้อยแล้วเฮาก็มาทาอัน ผงชูรสแป้งนัวพี่น้องเอ้ย
อืม
ไฟเฮาก็บ่ทันเป็นเดี๋ยวรอไฟก่อนจักคราวพี่น้อง
อืม ตอนนี้ก็ตองก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ใช้เบิ่งดูตัวปลานะเฮ้ย นี่พี่น้องเอ้ย แม่นเฮ้ย ปลานิลเหมือนปลาสลิดบ่
ปลานิล
ห่อใบตองพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิมาย่างเนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ย
เอาสี
จะเช็ดแนวใด
เอาสี
แบ่งครึ่ง พุ้นน่ะ โตปลาพี่น้องเอ้ย ใหญ่เลย เมนูของเฮามื้อนี้ก็สิมีทั้งผัดทั้งปลาแดกปลาร้าพี่น้องเอ้ย
ปลาแดกตอน
จะได้ก็
บ้านเฮา
ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามไปรับชมไปนำกันพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิ FC เก่าหรือ FC ใหม่เนาะ ที่เข้ามาติดตามพี่น้องเอ้ย ก็กราบทักทายสบายดีกับแม่น้องเดือนได้เนาะพี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาได้พี่น้องเอ้ย ห่อนั้นน่ะเลยบ่เฮ้ย
เอาง่ายๆ เลย
ไปย่างมานี่ ตอนนี้ก็มาย่างกันเลยพี่น้องเอ้ย ข้างจะไฟไว้พี่น้อง แล้วก็สิไปผัดหมูต่อบัดนี้เอาไว้บัดนี้เนาะ
แม่น
เฮาก็สิไปผัดหมูต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย น้อง ตอนนี้ก็สิผัดหมูแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นผักคะน้าเฮา แล้วก็อันนี้ก็สิเป็นเนื้อหมูเฮาพี่น้องเอ้ย โอ้ย แมงวันพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเนาะ แล้วก็อันนี้ก็สิเป็น
ตำพริกหอม
ตำกับพริกกับหอมเนาะ
ตำโขกๆ พี่น้องเอ้ย
แล้วก็สิไปผัดพี่น้องเอ้ย ลงผัดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาเฮ็ดบ่หลายพี่น้อง เฮาก็ตำหน่อยเดียวพี่น้องเอ้ย หอมกระเทียมพี่น้อง เอาหมูลงเลยพี่น้องเอ้ย ผัดเป็นตอนบ่ได้สับนะแม่น้องเดือน ผู้ใดมักสับก็สับพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมักอันนี้เฮาก็เฮ็ดอันนี้เนาะ
แล้วแต่
แล้วแต่เฮ็ดอันใดก็ได้ว่าซั่นเนาะ ผักใส่พี่น้องเอ้ย เฮาสิเฮ็ดบ่เผ็ดปานใดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าย้านน้องด้ากินนำบ่ได้พี่น้อง เฮาเฮ็ดใส่บักพริกหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ป๊าดพี่น้องเอ้ย หน้าตาผัดก็เป็นตากินเลยพี่น้องเอ้ย เสียอย่างเดียวเนาะ แม่น้องเดือนหั่นผักชิ้นใหญ่ไปหน่อยหนึ่ง หอมกุ้มๆ พี่น้องเอ้ย ปิ้งของเฮาก็ตอนนี้ก็หอมกุ้มๆ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาก็สิไปแกะใส่จาน
ตอนนี้ก็ได้เวลาเปิดแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากเฮาปิ้งเสร็จสรรพไปแล้วประมาณ 1 ชั่วโมง <laughs> ป๊าดพี่น้องเอ้ย ควัน ควันกุ้มๆ เลย หอมห่อยๆ เนาะ
แม่น
ป๊าดพี่น้อง
หอมหอมพี่น้องเอ้ย
ไว้นะ ปาดควันออกเลยพี่น้องเอ้ย พูนปาดเห็นบ่กินอายพี่น้องปาดเนื้อพี่น้องเอ้ย
เนื้อบ่อันนั้น
อยากย่อไปทางอันนี้เด้ใบตอง
อยากกินเนื้อดิ
อยากกินเนื้อเด้ เนื้อก็บ่แม่นเนื้ออันนั้นแซ่บหรอกลูกเอ้ยเนื้อเค็ม
เป็นเนื้อแซ่บนะวะเนื้อปลาแดก
อุ้ย ปาดติดใบตองเฮ้ย พี่น้องเอ้ยนี่ อาหารเมนูของเฮามื้อนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย
นะ
นี่พี่น้องเอ้ยเมนูเฮามื้อนี้ก็ได้ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องก็ไปกินกันเลยพี่น้องเอ้ย
ได้จ้าบ้า
แมงวันอาจสิบ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะเพราะว่าพี่น้องเอ้ย นี
พอแล้ว FC กินข้าวบ่แซ่บ
่ แมงวันนะพี่น้องเอ้ยไม่ต้องเจอแบบนี้เนาะ
สบายดีเธอหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดี
ไปที่แบบทุน
อุ้ย
อัด
นั่ง
สิมืดแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่มีแสงแดดเนาะแม่น้องเดือนมื้อนี้ มันลม
ปิ้งปลาแดกตอนพี่น้องเอ้ยแล้วก็พัด อันหมูใส่ดอกคะน้า
เอาบ่เน้นความเผ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย
สมัครเพชรกันนี่พี่น้องเอ้ย มาว่ากัน
เอามือลุยเลยเนาะนี่เนาะแบบเอาบ่วงมาเนาะ
เอาบัวมามันจะเบิดไว้
กินบ่ได้ แบบแกงนี่ อันแกงแบบแกงเนี่ย
อาบดูลูก
แซ่บพี่น้องเอ้ย
นี่เขาก็หมู หมู
หมู
เบิ่งค่อยลองมาดูปลา
แซ่บปะลูก
ปลาเค็ม
แล้วสิกินอยู่ผัก
อุ้ย
เอากัดหมูผัก
เฮ้ย ปลาแดกตอนนี่ครับ
โอ้ยสิน้อยแม่เลย
หอมสมโพกเนาะ
กินปลาบ่
แบบร้าน
มาเครืออย่างพวกบอกให้มาลาย มันเลยเนียนพี่น้องเลย
ทั้งซี้นหมูทั้งมันผัก
ไม่ปวดกัน
มันเลือดเห็ดไม่ได้ตอนใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
ครับ ครับกินหมูลูก กินข้าวกับหมูบ่ เยี่ยมแช่เยี่ยม
มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่อาหารถือปากพี่น้องเอ้ย
แม่น
แต่ละมื้อนั้นบ่ถือปากมันเลยขึ้นดัง
ถือคุ้มเลยครับ เราบอกเอามันถือก็เอฟกินหมดแล้วก็ไม่แซ่บแซ่บ
หักแซ่บกูมื้อพี่น้องเอ้ย บ่แซ่บบ่ได้ เดี๋ยวจะไปกิน ต่างกันว่าแซ่บหน่อยหรือแซ่บหลาย มื้อนี้แซ่บหลายมื้อ
คักอันนี้พี่น้องเลย
เอามือด้วยเดี๋ยวนะพี่น้องเอ้ย
บ่เข้มแห้งเนาะ
เบิ่งเขาไปอยู่เอาบ่วง เหงื่อผักมาแล้วเว้ย <laughs> เหงื่อผักมาแล้วพี่น้องเอ้ยลืมบ่วงพี่น้อง
เอาไปอันนี้
มึง
แซ่บพี่น้องเลย
แบบกัน
เดี๋ยวมือลืมบ่วงพี่น้องเอ้ย <laughs> หรอ
แก้ว แก้วแบบแดง
แซ่บแป้งเนี่ย
บ่เผ็ดเนาะก็ไม่รอ เขา เพราะว่าน้องด้ากินน้ำ เฮ็ดเพื่อลูกพี่น้องเอ้ย
อัน ปลาแดกนี่แม่ต้องเดือนล้างน้ำดีๆพี่น้องเลย แล้วก็
มันเข้มเนาะ
มาท่าอัน
ชูรส
แป้งนัว มาประกาศ
พักที่มันเลื่อนพัดจะกรอบ
เมื่อคืนนี่พี่น้องเลยก่อนนอน แม่ต้องเดือนอัน เบิ่งข่าว เจะเห็นด้วยข่าว
เอานะ
ข่าวที่หั่นศพเนาะ
หั่นชดไปเลย อยู่ไทยอย่างไร
อยู่ประเทศนอก
ปลาขาดปะ ปลา
ตัวของกงบ่ก็ลืม
หั่นชบเลย
หั่นศพแล้วก็ต้มเอาไปต้มสุก
อืม
ดอกไม้ลูก หั่นศพแล้วไปต้มสุกนะพี่น้อง
มากิน
จะกินบ่กิน แห้งน้ำจับ
อืม
ผู้เฮ็ดนะคะ พ่อแม่ของอันแฟน คือปู่ย่าเลย คือพ่อแม่เจ้าเฮ็ดกับข่อยนี่แหละ
อืม
หัวน่ะหายพี่น้องเอ้ยกับแขน ว่าจะถอดงุม แล้วก็อัน ในหมอน่ะมีแต่เนื้อเยื่อมนุษย์
อืม ใช้ว่าต้มหันแล้วครับ ใช้ว่ากินข้นแล้วคะเนี่ย
เขาก็น่าเจ็ดนั่นยันความแค้นเนาะ ก็จะมีปมอีหยังสักอย่าง หยัง แล้วกินหยัง กินหยัง
แบบแกง
หอมค่ะก็บ่ได้ปอกออกมาพี่น้องเลยแล้วปอกกินนั่นนี่เลย
เนี่ยแบบนี้เออ
หัวบัว พอน้องเดือนน่ะบ่ค่อยมากินดอกหัวบัวนะพี่น้องเลย มันจะแม่น้องเดือน
อืมอืมอืม แกงจะพักกินเล็กคุณก็แสบพอปวก
มันสุกนะพอน้องเดือนมัก แม่น้องเดือนน่ะบ่ทันเพิ่นมันสุกนะ ดิบนี่เพิ่นบ่ค่อยกิน
อีกตัวหนึ่ง
แซ่บเลย แซ่บขนาดล่วงพีเลยปลาแดก
ฮะ ชิมพอ
เอาลูกอ่ะ นั่งกันไปหาแก๊สขนมเลย
มื้อนี้ก็ ลมแห้งคือเก่าพี่น้องเอ้ย พบเขามากินอยู่ในห้อง
เลี้ยงจะได้ไปเอาขนมจ้ะลูก เดี๋ยวใจเบิ่งพี่น้องเลย แก๊สขนมไปน้องเดือนไว้นะฮะ นั่งกับเป็นโจ๊ก เดี๋ยวโจ๊กมาแล้ว มันมีอันกระเพาะมันนั่นได้พอล่างออก เดี๋ยวออกคม
ยังนั่นนี่
บอนกระเพาะมัน
นั่นนี่
ขนมลูกอย่าบ้างลูกงัวลูกงัวขนมนมงัว
นั่นนุ่มนุ่มนุ่ม
นมหูบงัว
จะกินนั่นนะ จะกินนี่
กินข้าวก่อนนะลูก
จะกินนี่นะ
มามามา บ่แค่อ่านบ่แล้วพี่น้องเอ้ย เอา อืม
ลำพักกันหน้าพี่น้องเลย มันก็แซ่บเนาะ เนื้อแข็ง
ส่วนโต๊ะข่อยมัก นั่นครับ
แซ่บพี่จะบอก
อืม มียอดกะเพราถิ่นแต่ที่หอมค่ะ
นี่แหละไม่จังแนวคอยหมักแนวเจ้าหมัก
หอม
สังเกตเบิ่งแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ยสิโฟกัสใส่แต่ปลาแดกตอน น้องเดือนน่ะโฟกัสใส่อันนั้น
เบิดไปแล้วครึ่งตัว
ตื่นล็อกขึ้นมา
จีกลางเลย เอาว่ากินปลาหามปีนเขาว่ะ
เป็นหยัง
ถ้าเดินทางทางเรือทางน้ำเนี่ยเรือสิปี
โอ้ เอาขี่รถข้ามสะพานไม่เอา <laughs> ลาแล้วปลาลุงพอกันใหม่คลิปไหนยังมาติดยังมันหอนเอว
โอ้ย
หอนเอว
สิลากับบอกกันเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องแม่น้องเดือนในเด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย FC ทุกท่านเนาะกราบขอบคุณขอบคุณทุกท่านเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนตลอดมา
โอ้ย
สบายด
สบายีพี่น้องน้องได้จะจบคลิปแล้วพี่น้องเอ้ย